สวัสดีครับเพื่อนๆนี่วันนี้จะพามาดูงานล้อนะครับ399นะครับ ยังพอมีเหลืออยู่นะ ใครที่ยังไม่มาหรือว่าเสาร์อาทิตย์นี้จะมานะครับ มาได้เลยนะครับ ตอนนี้ล้อยังพอเหลืออยู่สีคงสีเขียวสีอะไรเยอะนะครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูพาดูเลยนะครับ ตอนนี้ก็นี่เป็นล้อใหม่ๆนะ เป็นล้อใหม่ 1.1 1.4 1.2 นะครับขอบ17เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนี่ สวยๆนะครับ คู่ละ399 บาทนะครับ ตอนนี้เหลือเยอะอยู่นะครับเหลือเยอะอยู่นี่นี่ ตรงนี้ D-Max นะครับ D-Max นี่ นะครับ สีที่สวยทั้งนั้นเลยนะครับ ตอนนี้เยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับ มีหลากหลายสี ให้ดู นี่ นะครับ ใครสนใจล้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเงินสีอะไรนะครับ เข้ามาดูได้เลยตอนนี้ยังมีให้เลือกอยู่นี่ เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเติมให้อีกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมเติมให้อีกนะครับ ใครจะมาก็เสาร์อาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์เปิดนะครับ ไม่มีปิดนะครับ เปิด8โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะครับจับพิกัดที่ BOYBIKESHOP มาได้เลยนะครับ ตอนนี้รอก็เยอะมาก เดี๋ยวพาไปดู นี่กำลังยังไม่เติมนะ อันนี้ก็รอเติมนะครับชุดนี้ก็รอเติมตรงนี้ two-tone ก็มีนะครับ ใครจะเอา two-tone คู่ละ500นะครับ two-tone แบบนี้นะครับ ขอบองค์การเงาๆเป็น สีอาร์กอนนะครับสีอาร์กอน ใครสนใจก็ จับพิกัด BOYBIKESHOP หรือเจไฟพร้อมจบหรือว่าทักเพจได้ BOYBIKESHOP หรือเจไฟพร้อมจบได้เลยนะครับ ใครสนใจก็ ทักมาจะเอาสีลายวงแคปแล้ววงมา โอเคครับ